สมมติว่าถ้าหนูบอกว่าไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่เป็ดบึ้งไม่ใส่กระหม่ำไม่ใส่ปลานี่ไม่ใส่
อย่าแดกอย่าแดก
เรานินทาคนบ้างไหม
โอ้เรื่องที่หนึ่งเลย
ใช่ไหม
เรื่องชาวบ้านมาเป็นอันดับหนึ่ง
จริงไหมเราเป็นตอบพุ่งไปเลยไหม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วถ้ายุยงให้ผัวเมียทะเลาะกันก็มาที่หนึ่ง
อู้ตายแล้วอุ้ย
เออ
ใครอย่าให้รู้อะไรนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวแม่ชนหมด
เออ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครมาด่าแล้วว่าแบบว่าเตียนลูกชิ้นแกไม่อร่อยหรอกฉันไม่อยากจะกินหรอกนะ
โอ้โหแม่ชนแหลกเลย
บอกว่าอะไรสวนกลับไปเลยว่า
เออ
สวนกลับไปแล้วหลังมึงนั่งมาแดก
พรุ่งนี้กูมาใหม่แน่
กูไม่ขายมึง
กูให้ลูกกูมาซื้อ
กูก็ไม่ขายมึง
กูให้พ่อกูมาซื้อ
ให้ไม่ค่อยโคนเงาไงมาก็ไม่ขายมึงถ้ามึงตีกูมาก
แต่ว่าเดี๋ยวกูให้เอาเพื่อนมาซื้อ
เพื่อเราไม่รู้จักกันแล้วไป
อ๋อก็ถือว่าอะไร
แต่รู้จักทั้งโคตรนะมึง
ถ้ารู้จักทั้งโคตรมึงไม่ต้องแดกกู
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าปิดร้านปุ๊บเขาเอาหมามาขี้หน้าบ้านเราปุ๊บ
อันนี้ก็รู้
รู้ได้ไง
นี่ไงตำรวจกล้องตำรวจ
มีกล้อง
อ๋อเรามีกล้องพอมาขี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะทำคือยายเตียนไปเลย
เห็นไหม โอ้ ลุยถึงหน้าบ้านเลย
แล้วเอาไปพูดกับมันว่า
เออ
ก็เอาขี้ไปป้ายบ้านมันก็จบ
อ๋อโอ้โหโคตรโหดเลยอ่ะ